เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเออเดี๋ยวตอนนี้พี่ OHMAN นั่งเครื่องบินมาที่ไหนก็ไม่รู้อะเบคอนอะมินเนี่ยนไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเรามากันสองคนนั่งอยู่ดีๆเครื่องบินมันก็ตกลงมาอ้าวแมน
กราบสวัสดีนะที่เราน้องๆทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้เปิดคลิปมาแบบตลกนิดหน่อยนะโอ้โหเดี๋ยวเครื่องบินพี่ OHMAN โอ้โหเดี๋ยวผ่านด่านวินมาได้โอ้โหเราไปไหนกันเนี่ยเบคอน
ไม่รู้
เเริ่มมาก็ตายเลยจะบ้า เอาละน้องๆโอ้เดี๋ยวมินเนี่ยนจะไปไหน <laughs> มินเนี่ยนฉันจะเล่าอะไรให้แกฟังนะเมื่อกี้เนี่ยฉันนั่งเครื่องบินมาจากท้องฟ้าเพื่อมาหาแกที่เนี่ยแล้วเครื่องบินมันตกกลับไปในสไลเดอร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะเจ้ามินเนี่ยนนี่
โอ้ โอ้ โอ้โอแมนแล้วแล้วเครื่องบินเป็นไรไหม
ฮะ แกต้องถามว่าฉันเป็นอะไรไหมไม่ใช่เครื่องบินเป็นอะไรไหม
ใช่ใช่ใช่เครื่องบินเป็นอะไรไหม
แกอีกคนนึงอีกเนี่ยว้าเยอะตอนนี้อยู่กับพี่ OHMAN
เบคอน
มินเนียนประก
เย้
เย้
ว้าว เดี๋ยว ตอนเนี้ยเรามาถึงเนี่ยแล้วเราก็เราก็ไม่รู้ว่า map นี้มันคือ map อะไรเพราะว่าลงมาถึงปุ๊บก็ตายเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะฉันขอดูอ่ะอุปกรณ์ข้างๆก่อนเดี๋ยวอันนี้การชวนเพื่อนน้องๆอันนี้การเคมโอเคเราเคมเลยนี่ปุ๊บแล้วก็อันนี้ถาดสีอ่าอันนี้ไข่ก้องไข่ก้องทำอะไรไม่ได้เลยอ๋อแล้วก็อ่าเรามีอะไรอีกอ่านี่ไรเดอร์โอ้โหมีเตียงเดี๋ยวนะมินเนี่ยนฉันมีเตียงแล้วก็
โอ้
มีเตียงอ่ะมีเตียงปุ๊บนี่ฉันเอาเตียงไปวางตรงนี้ได้แล้วแกจะไปนอนกับฉันไหม
ไปด้วย OHMAN ไปด้วยโอ้โอแมนไปเลย
ไปไปไปเราไปนอนกันอ่าเดี๋ยวฉันต้องเป็นคนขับสิโอเคปึ๊บ
อ่า โอแมน
อ่ะเดี๋ยวเออมันโอเคมามินเนี่ยนขึ้นมา
โอเคโอแมน
อ่าอ๋อเคลื่อนแล้วมินเนี่ยนไปเดี๋ยวเราไปนอนในความฝันกันดีกว่าเราจะรู้ว่าไกลไม่ไกล
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอแมนมันจะปลอดภัยใช่ไหมโอแมน
ฮะ ใช่มันก่อนที่มันจะปลอดภัยเราจะปลอดแหกกันก่อนนะเจ้ามินเนี่ย
โอ้แย่แล้วโอ้
จะไหวไหมเนี่ยแค่เตียงอันเดียวมินเนี่ยนไปแล้ว
โอ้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 
โอ้เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มินเนี่ยนไปแล้วพี่ OHMAN เองก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ OHMAN เองก็ลำบากตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว ช่วยด้วยโอ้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 เดี๋ยวกระดูกหักไปหมดแล้วโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเครื่องบินโอ้โหเจอเครื่องบินเมื่อกี้นี้ด้วยน้องๆโอเคโอ้ยโอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่บินไปอีกไกลเออโอ้ยทำไมชีวิตฉันต้องมาทำงานหนักเออเพื่อนน้องๆเออหน้าฉันก็จะต้องยิ้มสู้เออเออ
เออแม่ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันฉันเบนลงพื้นไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคเบคอนตอนนี้เรากำลังหันมองหน้ากันอยู่ <laughs> โอเคอ่ามินเนี่ยนฉันว่านะไม่ไม่รอดไม่ไหวไม่อะไรทั้งนั้นโอเคฉันอยากจะซื้อ Angry Bird แต่มันต้องใช้เงินโอ้โหเดี๋ยวนะฉันมีกิมมิคด้วยนี่ฉันมีด่านของกิมมิคนี่นายจะต้องไปนี่สู่ความยิ่งใหญ่กับฉันนายเข้าใจไหมนี่มา
โอ้ไปด้วยไปด้วยโอแมน
มาเร็วมามาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โอ้ขึ้นด้วยขึ้นด้วยโอ้โห
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอยากกินกิมมิกเชค
โอ้โหแล้วจะมีใครมานั่งตรงมือไหมเนี่ยเบคอนเขาจะขึ้นไหม
ไม่น่ามาแล้วมั้งใช้เขาใช้ฮุกเกอร์จะขึ้นน่ะ
โอเคไม่รอแล้วงั้นฉันไปก่อนแล้วจ้านี่โอ้โหเดี๋ยวเขาใช้ hooker ห้อยเราอยู่ดูตรงเตงเห็นไหม
โอ้ตรงติงตรงติงตรงนี้
โอ้โหเท่มา
โอ้
ก
ว้าว
แกว่าฮะ
โอ้โอแมน ฮะ ว่าไงโอแมน
แกว่ากิมมิกมันจะโอ้โหแค่เริ่มก็หัวทิ่มแล้วอ๋อแค่เริ่มแค่เริ่มก็เละเอาเอาว่าไงเจ้ามินเนี่ยนโอ้โหเดี๋ยวเออเออโอ้โห
โอ้ โอ้ เออ เออพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้เมา
เออ
หลุดแล้ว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 
หลุดตั้งแต่แรกเลยเออ
โอแมนโอ้มีรถมอเตอร์ไซค์โอแมนไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอแมน
ว้าว เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลังนี่พี่โอแมน
ไปเร็วเร็วเร็ว ไปเลยไปเลยโย
เบโลเบโลโอ้โหเดี๋ยวแกยืนเหมือนสมัยเราตอนเด็กๆเลยอะที่ชอบยืนหน้ารถอะ
อ่าบึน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 จับไปจับ
และฉันจะบอกเลยว่าตอนที่ฉันเลี้ยงแกตอนเด็กๆแกก็เป็นอย่างนี้แหละเจ้ามินเนี่ยน
อ่ะเออบึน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 ฮ่า
นายเคยฟัง
ไปเลยไปเลย
นายเคยฟังประวัติการตำนานของคนหัวถูพื้นไหม
โอ้หัวถูกพูดอีกแล้วแมนว้า
โอ้
ว้า
น้องๆอาจจะไม่รู้
ภาพรังรัง
น้องๆอาจจะไม่รู้นะครับว่าพี่โอแมนเป็นคนเลี้ยงเจ้ามินเนี่ยนในชีวิตจริงนี่คือตั้งแต่แบเบาะคลอดกำเนิดออกมาเลยนะครับแล้วก็พี่โอแมนก็ได้ผลักเขาหัวทิ่มพื้นไปตอนเด็กๆนะสมองเขาเลยเสื่อมเลยกลายมาเป็นเด็กภาคมินเนี่ยนเนี่ยแหละ
เออแบบลุยโอ้พูดไม่รู้เรื่องแล้วแหละแบบแบบแบบหัวทุกคนเยอะกันไป
เออ
อ่ะ
อุ้ยแต่มอไซค์มัน slow motion มากเลยนะฉันว่าแบบเซิร์ฟเวอร์เริ่มกระตุกแล้วแหละเจ้ามินเนี่ยน เฮ้ยเจ้ามินเนี่ยนตอนนี้อ่าฉันว่านะแบบเมื่อกี้ฉันไปมอเตอร์ไซค์กับเขาแล้วมัน slow motion ไม่เชื่อถามเบคอนดูสิ
ใช่แล้วมัน slow มากเลยเจ้าตาเดียวฉันเกือบเมาหัวทิ่มบ่อเนี่ย
เดี๋ยว
เออโอ้มอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างโอแมนมอเตอร์ไซค์ห้าง
<laughs> ใช่มอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกหลังด้วย <laughs> นี่อ่าฉันว่านะอืมเราเราลองแบบว่าอ่าเอาอย่างนี้ไหมเราลองขี่
เออ
Angry Bird ไหมเผื่อเราจะรอดจันเจ้ามินเนี่ยน
โอ้ Angry Bird อยากขี่อยากขี่โอ้ Angry Bird เย่เย่เย
โอเค่นี่
ฮ่าฮ่า
Angry Bird เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเสกมานี่ Angry Bird นี่มาเจ้ามินเนี่ยน
โอ้
โอ้ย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 ลื่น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 มา
ลื่นลื่นลื่น ลื่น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 
เราเข้ามาใน Angry Bird กันมา โอเคไปแล้วนะ Angry Bird ของฉันโอ้โหน้องๆตึ๊ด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 โอเค ฉันว่าน่าจะรอดนะเจ้ามินเนี่ยนฮะว่าไง
โอ้ โอแมน Angry Bird ตัวใหญ่มากโอแมนเราต้องรอดกันนะ
ใช่ ฉันใช้เงินซื้อหลักหมื่นเลยนะน่าจะตัวละหมื่นกว่าบาทเนี่ยโอ้โหนี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โหเราจะไปสู่จุด checkpoint ที่แบบว่าพาเราชนะอันดับโลกเลยฉันบอกไว้เลยเนี่ย Angry Bird อันเนี้ยฉันซื้อมาในราคาห้าล้านบาท
เมื่อกี้บอกหมื่น
ว้า ว
เออ
โอแมนมินเนี่ยนลูดออกจาก Angry Bird ว้า
อ่ะเอา
โอ้โห Angry Bird ไปแล้วแหละ
แกหลุดออกจากชุดเกราะอ้าเดี๋ยวทำไมฉันต้องมาตกอย่างนี้ด้วยอ่ะ Angry Bird ของฉันเวิงวางเลยอ่าเจ้ามินเนี่ยน
อ่ะโอแมน
แก
ลูดเมื่อกี้ลูด
ใช่ใช่แกแกมีอะไรมาแบบว่าเป็นของของแกที่แบบแกเอามาเล่นได้มั้งไหมฮะ
อ่าโอแมนดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไหนไหนไหนจัดมา
อ่าตอนเด็กๆโอแมนชอบเล่นแบบว่าชอบเล่นอ่า
ไม่ฉันชอบเล่นฉันชอบเล่นเอาหัวแกถลายพื้นนะแกจำได้ไหม
สวนสนุกไหม เออไม่เอาไม่เอา โอ้แมนไปเร็วไปเร็ว
มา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 โอ้โหแล้วมันมีเบาะเดียวทีเนี้ยพี่
โอ้
OHMAN ต้องมายืนอย่างนี้แล้วน้องๆมินเนี่ยนมันเสกของที่มันยืนได้คนเดียวอ่ะเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวฉันจะเข้าไปยืนข้างๆแก
โอ้ อ๋อ
โอเคให้คนขับเป็นคนควบคุมอ่าโอเคไปแล้วนี่มัน
โอเคโอแมนมานี่เร็วมานี่เร็ว
Tortorpedo <laughs> ไปกด
จอตอร์ปิโด
E เลยใช่กด E เลย
กดอี Let's go
เอาล่ะ
วู้ฮู้
นี่คือนาทีประวัติศาสตร์ที่แก๊ง OHMAN F สิบสอง จะทำการลุยออกไปที่โลกอวกาศข้างนอกโปรดให้ทุกคนอยู่ในโซนของตัวเอง ว้ายฉันล้มแล้วฉันก็ล่วงลงมาฉันก็จะพยายามจะลุกเพราะว่าชีวิตฉันเหนื่อยฉันจะอยากจะลุกขึ้นมาอีกครั้งโอ้โหแต่ว่าพี่ OHMAN ต้องมาสไลด์โอ้เดี๋ยวมินเนี่ยนนำเราไปแล้วเออโอ้โห
ว้าวโอแมนหลุดเหมือนกันว้า
โอ้โห
วจรวดไม่ดีเลย
เออน้องๆเห็นมินเนี่ยนไหมน่าจะเป็นสลับจอเป็นมินเนี่ยนไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวพี่โอแมนทำไมต้องออกมาโดนอะไรอย่างนี้ด้วยเออยานอวกาศแกนี่ที่หลังอย่าซื้อนะเข้าใจไหมโอ้โหปล่อยตัวอย่างเท่เออ
โอ้ โอ้ไม่เอาแล้ว
ปล่อยตัวอย่างเท่เลย มินเนี่ยนฉันบอกเลยเมื่อกี้เนี้ยสวนสนุกของแกมานั่งได้คนเดียวแกเคยฟังสุภาษิตไทยไหมยกภูเขาออกจากอกอ่ะ
อ้ อ ฮะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะ OHMAN ไหนไหนไหนของ OHMAN มีอะไรบ้างไหนเดี๋ยวคุณดูหน่อย
อ่า ฉันอ่าตอนนี้ทางที่สิ่งที่ฉันมีนะฉันจะมีอ่าก็คือกิมมิคเชคอ่ารถดับเพลิงเออที่มันเป็นในนี่แล้วก็ยกภูเขาออกจากอก
โอ้โอ้โลโลโลมีอะไรขายบ้างนะ
แล้วก็มีนี่ด้วยนี่นี่เดี๋ยวฉันจะเสกให้ดูนี่แกอ๋อเดี๋ยวเขาเสกทับเราอ่ะเจ้ามินเนี่ยน
โอ้โลโลโลโอ้ใส่เบอร์ชักใส่เบอร์ชักน้องๆโอ้โอ้โอ้เก็บเก็บ
เออ เดี๋ยว แกฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
เก็บแพ็ค โอ้น้องๆเมกาเมกาเมกาแผ่นน้องๆโอ้เครื่องบินเครื่องบินใหญ่เครื่องบินใหญ่โอ
เออ้ มินเนี่ยน
อ๋อครับครับครับโอแมน
ไปทำงาน
โอเค โอ้โอ้ในในในของโอแมนมีอะไรครับป้าป้าโอ้ยบอสบอส
โอ้โหฉันพูดไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยฉันก็ต้องกลับมาพูดใหม่เนี่ยแกจะบ้าพอคอละครังหรือไงเราโอ้โหเดี๋ยวฉันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นที่จะต้องเอาหนังสือมาให้ฉันยืนนะ
อ่าโอ้โอแมนไม่เน่นไม่เน่นหยอกเล่นเมื่อกี้ไม่เน่นได้ยินโอแมนพูดหมดแล้ว
ฮะ อ๋อโอเคพูดหมดแล้วใช่ไหมอ่าพูดหมดแล้วก็ไม่พูดแล้วงั้นฉันชกภูเขาออกจากอกเลยนี่เดี๋ยวฉันดูนะนายเข้ามายืนตรงนี้ปุ๊บนี่ฉันจะเสกภูเขาไฟมานี่
ได้ได้ได้ โอ้ โอ้
เอ๊ะเป็นไง
ภูเขาไฟ
ใช่
ภูเขาไฟ
เฮ้เราต้องอยู่กันแบบชีวิตชนเผ่าเราต้องพูดว่าบูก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 าพูดพร้อมกันห้าสี่สามสอง
บูกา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 
บูกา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 
พอแล้วรำคาญ ไปแล้วภูเขาไฟยกภูเขาออกจากอกแล้วน้องๆจืบนี่คือสุภาษิตไทยเราจะไปลอกโลกกันโดยภูเขาไฟก้อนนี้นี่เอง <laughs> ฉันบอกเลยว่าพวกนายจะต้องดีใจที่มีฉันเป็นเพื่อน <laughs> ฮ่าฮ่าใช่ไหมเจ้าเบคอน
ไม่จริงอ่ะใช่ไหมตาเดียว
อะ
อ่าโอแมนไม่ใช่เพื่อนแบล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 
อะ เออเออนี่ไงภูเขาไฟความเออนี่แน่สู่ความเวิ้งว้างไปเลยนี่นี่เมาเอาเดี๋ยว
เอออยากเล่น อยากเล่น โอ้ไม่เป็นไรโอแมนเอามาครับโอแมนโอแมน
อ๋อทุกครั้งที่เขา reset อ่ะเจ้ามินเนี่ยนมันมันมันจะสร้างขึ้นมาใหม่โอเคเดี๋ยวเราไป test กันใหม่นะปึ๊บมา
อ๋อโอเค
มา test ใหม่ test ใหม่โอเคน้องๆเมื่อกี้ยังไปได้ไม่ไกลไปแล้วจ้าพุ่งแล้วนี่มีใครไม่ขึ้นมานี่เขาอยากจะขึ้นภูเขาไฟกับเราวิ่งนุ๊บวิ่งเร็วมากโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวคุณนุ๊บสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับคุณนูบคุณนูบสวัสดีครับ
ผมมาตามหาลูกตาเดียวของผมนี่แกไม่กลับบ้านบ้างเลยหรือไง
โอ้แกไม่ใช่ป้าป้าฉันป้าป้าฉันคือโอแมนมั่ว
อ่ะ <laughs> ฉันกำลังจะบอกว่าพ่อมาตาม <laughs> เฮ้ย
เก้าอี้รุดโอแมน
ฮะ เดี๋ยวมินเนี่ยนไปอีกแล้ว <laughs> โอเคแล้วน้องตอนนี้เจ้ามินเนี่ยนเป็นไงบ้างสภาพเป็นไงบ้าง
เออ เจ็บมากโอแมนโอ้หน้าถลายพื้นภาพจำอย่างชัดเจน
โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ยังอยู่ในนี้อยู่เลยโอ้โหนี่เป็นไงนี่เป็นการเอาชีวิตรอดแบบ very good ไปเลยเป็นไงภูเขาไฟออกจากอกไปเลยเบคอนมินเนี่ยน
โอ้โห นี่คุณพ่อป๊าป๊าเบคอนก็ยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้ามินเนี่ยนแกแกท่องบทดีๆห้าสี่สามสองเอาใหม่
ป๊าป๊ามินเนี่ยน
เออนั่นแหละเนียนๆ <laughs> เป็นการเปลี่ยนบทกันตรงหน้าจอเป็นไงบ้างมินเนี่ยนตอนนี้อยู่ไหนละอุ้ย
โอ้กลับมาที่จุดเกิดแล้วแมนเออ
ฉัน winner ว้าว <laughs> ชนะเป็นไงโธ่ จึ๊บนี่มินเนี่ยน
อ่ะ
ด่านนี้มันชนะง่ายมากเลยถ้าเกิดแกมีกำลังใจที่มากพอแต่แกมันใจเสาะไงล่ะเพราะฉะนั้นอ่ะฉันจะสร้างอันนี้มาให้แกเพื่อให้แกไปสู่จุดเวิงวางอันไกลโพ้นมานี่นี่
อ่ะ
ออกมาม้าน้อยโพนี่ของฉันเจ้าม้าตัวน้อยเจ้าม้าตัวจ้อยฮ่าฮ่านี่มาขึ้นมาเร็วเจี๊ยบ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 ้เจี๊ยบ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 โอเค
บอส โอ
อึ๊บ
เจ้ามาตัวน้อยตัวมาตัวจ้อยโอ้แมนมินี่เข้ามานั่งในในห้องแล้วในห้องแล้ว
ไม่ประเด็นคือฉันติดบั๊กอะไรเนี่ยอ๋อโอเคนี่ฉันจะเป็นคนขับนี่โหนี่แกอยู่ในน้องแกอยู่ในนั้นนะนั่งดีๆนะเข้าใจไหม
ครับบอส
เอาละนี่คือประวัติศาสตร์ม้าตัวจ้อยม้าตัวน้อย <laughs> กำลังจะบินไปแล้วฮ่าฮ่าถ้าเราชนะนะโอ้โหถ้าเราชนะได้นะในแบบนี้จากเจ้าม้าโพนี่นะเราจะเป็นสุดยอดเลยนี่เป็นไงเจ้ามินเนี่ยนเป็นไงปึ๊บ
โอ้อยู่ในท้องมาตอนนี้มินี่เป็นไส้มา
ระวังออกทางก้นม้าด้วยเหล่าเจ้าตาเดียว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวม้าตัวน้อยม้าตัวจ้อยเดี๋ยวแค่เริ่มแค่เริ่มใจเย็นๆแต่ข้างหน้ามันคือทาง
โอ้
winner ไอ้แกเห็นไหมโอ้โห
โอ้ winner วันนี้ต้อง winner ให้ได้เลยสังโอ
ใช่ ใช่แต่ว่าทำไมมันเละไวขนาดนี้โอ้โหระวังดีๆโอ้โหเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปอีกแล้วมินเนี่ยนโอ้โห เออเออมินเนี่ยนเราจะต้องไปสู่จุด winner ให้ได้แกใจแข็งไว้นะว้ายทำไมตัวฉันจะดวงซวยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เจ้าบ้า